ความเชื่อเรื่องการเผาศพบางประเพณีก็บอกว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ห้ามให้คนพ่อคนแม่เผาลูกเผาตัวเองเพราะว่ามันมีความเชื่อว่าจะดึงหรือเหนี่ยวนำให้การตายเกิดเดี๋ยวผมจะมาค่อยๆเล่ารายละเอียดให้ฟังนะแต่ผมคิดว่าไอ้ความเชื่อประเภทนี้มันไม่จริงหรอกครับคนอยู่ก็ควรจะดูแลสิ่งที่เกิดขึ้นไปส่วนคนตายบางอย่างก็ไม่รับรู้แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามทุกอย่างจะอยู่บนพื้นฐานของความทำแล้วสบายใจนะครับถ้าหากทำแล้วสบายใจก็จงทำไปเถอะแต่ถ้าหากทำแล้วไม่สบายใจก็ไม่เป็นไรนะครับก็ท่านไหนที่คิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับเดินไม่ได้ไปไม่เป็นทาง Anatta barami เรายินดีให้คำปรึกษาและยินดีที่จะช่วยเหลือทำตามงบที่ท่านมีส่งผู้วายชนนั้นไปสู่สัมปรายภพที่ดีทำให้ท่านไปสู่สัมปรายภพที่ดีไม่ต้องไปกู้ได้ยืมสินมาจัดงานศพให้เปลืองเอาตามสมควรแก่สภาพสมควรแก่ตนเรายินดีที่จะดูแลท่านประดุจดังญาติมิตรสามารถติดต่อเข้ามาทางเพจ Anatta barami เราได้นะครับหรือโทรมาในเบอร์นี้ได้เลยนะครับเราก็จะสามารถที่จะดูแลพูดคุยเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้บริการเราเสมอไปวันนี้เนี่ยเป็นการร่วมบุญด้วยกันเป็นการส่งดวงวิญญาณของคนที่ท่านรักเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ